สวัสดีครับ <coughs> นี้ก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะ ก็คือชุดคิดเมทตอง เอ้ย เมทร้อย ก็วันนี้ทำส่งลูกค้า2ชุดนะ มีลูก52นะ อันนี้ ดูความเนียนของพ็อป นี่สลักเรียบร้อยแล้ว 52.5 นี่54 54 จะเนียนกว่าหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวจะจัดส่งให้วันนี้มีทำฝา มีลูกแหวนประเก็นฝาล้วง ทั้ง2อันเลยนะ ได้ครบแล้ว ได้ครบหมดแล้วก็ วันนี้คลิปนี้สั้นๆนะ ราคาบอกในคลิปเลย เดี๋ยวพวกดูไม่จบอีก ก็ซื้อตอนนี้นะ 1,900 1,900 รวมส่งมาทำ 2,500 ขายขาด ตอนนี้มีของเลยลูก 53 นะครับ ใครอยากได้สกิดมาเลย ใช้เวลาทำเหมือนกันนะครับ 3-5 วัน เร็วกว่านี้ก็ต้องมาทำเองดูนะครับ แยงเสื้อก็นานแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณครับ